มีคุณลุงคนหนึ่งอะครับผมไปออกงานเดินมาไหว้ผม คุณลุงอายุ60กว่าบอกว่า เอาของคุณมิกไปขายแค่ที่ตลาด ได้เงินเยอะกว่าสมัยรับราชการแบบ
โอ
แล้วเดินมาน้ำตาไหลมาขอกอดแล้วแบบเฮ้ยเรา
้ โอ้
เราน้ำตาไหลไปด้วยฟังแล้วโคตรอึ้งอ่ะ
คือเรามานั่งแบบเฮ้ย
ลุงน่ารักมาก
คนเห็นสิ่งที่เราตั้งใจทำจริงๆอ่ะ
ครับ
นี่เลยครับผงซักฟอก Pure อันนี้
มันเป็นอะไรคะพี่มิกจ๋า
คือจริงๆแล้วเราเป็นคนซักผ้าครับแล้วก็โชคดีมีอยู่วันหนึ่งมิกไปเจอพี่คนหนึ่งที่เขามาชวนมิกทำผงซักฟอกตัวเนี้ยออกทุกคราบออกยันยางกล้วยอ่ะน้ำมันเครื่องก็ออก
โอ้จริงเหรอจริงเหรอ
จริงป่ะ ยางกล้วยนี่คือปกติคือเลอะเสื้อนี่คือซักไม่
ไม่มีทาง
ทิ้ง
ออกนะ
ทิ้งเลย
อย่างเดียวออก
โอ้
แม่บ้านผมบอกพี่
แม่บ้านคนไหน
แม่บ้านไม่ใช่เมีย เราอะถามให้มันมีปัญหาเนี่ย ก็คือแม่บ้านกำลังจะซักผ้าของคุณมิกจะดีเหรอคะ ลองก่อนเขาบอกว่าดีแล้วแช่ไว้อะนานๆมันจะเหม็นนะสิ
อืม
โทรไปถามมิกมิกบอกพี่ถ้ามันเยอะนะแช่ข้ามคืนไปเลย
แช่เลย
แช่ 4-5 วันก็แช่ไป
เพราะของเราอะไม่มีแป้งมันเลยไม่บูด
โอ้เลิศ
มันมีตัวนวัตกรรมที่เรานำเข้ามาจากต่างประเทศที่อเมริกาก็คือตัวที่เราเรียกว่า AI ไอตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวเอาสีแปลกปลอมออกจากเสื้อผ้าแต่ต่อให้อยู่ในน้ำที่มันเอาออกมาแล้วมันจะไม่นำพากลับเข้ามาที่ตัวเสื้อผ้าเรา
อ๋
อ๋อ
ใช่ในเนี้ย
ออ่ะงั้นไปคนละอันกลับบ้านเลยลูก
กลับบ้านเว้ย
มันเหมาะมากเลย เนี่ยมันเหมาะกับป้ามากของน้องโจ๊กเอาอาหารกลับไปลูก
มันมี โจ๊กเอาอาหารไป
หนูเอาอาหาร
วันนั้นนะฮะมีรอยลิปสติกครับ
ทำไมฮะ ครับผม
ผมกลับ ดึกครับ
ครับผม
มีรอยติดเสื้อครับเอา ก่อนที่เมียจะเห็นฮะอุ้ยเราผิดอะ